อ้าวมาอัปเดตสต็อกโปรกระหน่ำรับสงกรานต์นะ พี ที ห้าสิบ ตอนนี้เขาก็ลงกันมาเหลือ สี่เก้าเก้า หมดแล้วนะครับ รถเหลืออยู่คันสองคันหมดแล้วนะ คันนี้เป็นออโต้นะ นะครับ จัดได้ สี่เก้า สี่แปด นี่เลยล่ะ ออกรถหมื่นเดียว จ่ายค่าประกันหน่อยนึงนะครับ Fortuner Fortuner นี่ หกห้าเก้า ปรับไปเลย ใครมาซื้อช่วงก่อนสงกรานต์ หกแสนหนึ่ง ปรับไปเลย ลดไปเลย หกแสนหนึ่ง พอนะครับ จัดได้ หกแสนห้า ขาย หกแสนหนึ่ง นะจ๊ะ ดูดูกันได้ เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในกันนะครับ ว่าสวยขนาดไหน นี่ เป็นไงล่ะ นะ สวยขนาดไหน สีดำเหลืออยู่คันสองคันเองนะ เหลืออีกคันนึงก็อยู่แถว บี บี อ่ะนะ เขาขายสี่ เขาขายหกสี่สี่มั้ง เราขายหกหนึ่งพอนะ แต่ของเราของเราสวยด้วย ของเราก็สวยนะครับ เดิมๆหมดเลย ล้อเดิม ยางหนึ่ง ยางใหม่ ล้อเดิมยางใหม่ ยางหนึ่งเก้าอ่ะ ยางออกปีที่แล้วอ่ะ ลูกค้าซื้อปีที่แล้วยางเปลี่ยนปีที่แล้ว ยางสวย ยางเต็มหมดเลย ดอกเต็มสวยเลยเห็นไหมนะครับ ยางหนึ่งเก้านะครับ ปีหนึ่งเก้าแต่ว่าซื้อลูกค้าซื้อปีที่แล้ว ปีสองศูนย์นะครับ แล้วรถยางเพิ่งปีเดียวนะครับ เปลี่ยนปั๊บก็เอามาขายผมนี่แหละ <laughs> นะอ่ะก่อนสงกรานต์นี้ให้หกหนึ่งเลย จบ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 นะ จัดได้หกห้าเครดิตดีหกจัดได้หกห้านะจ๊ะ Black Edition Black Edition เฮียบอกว่าให้ลดไปหมื่นหนึ่งเหลือห้าแปดแปดนะ เหลือห้าแปดแปดลดไปหมื่นหนึ่งนะครับ เป็นตัวกล้องสามหกศูนย์นะ นะครับ สวย รถสวย มีคันเดียวเลยมั้ง Black Edition หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะ Navara Sportech เหลือคันเดียวแล้ว ขับสี่นะครับ หกห้าเก้า ปีหนึ่งแปด Sportech ขับสี่เลยนะ ท็อปสุดนะ หมดแล้วหมดเลยนะคันนี้นะ มาซื้อเร็วอาจจะลดให้พิเศษให้อีกสักหมื่นหนึ่งนะจ๊ะ ก่อนสงกรานต์นี่คันนี้ก็ลดหนึ่งหมื่นหนึ่งมั้งเหลือสองเจ็ดใครมาเอาก่อนสงกรานต์ลดให้ไปเลยสองเจ็ดนะ สวยกิฟทะเบียนพร้อม เล่มพร้อม ขายสดนะเมื่อกี้ เบนซ์เบนซ์คันนี้ล้านสี่นะครับ อาจจะลดให้อีกสักหมื่นหนึ่งล้านสามเก้าอะไรประมาณเนี้ยนะ ก่อนสงกรานต์จัดได้ประมาณล้านสองนะ ดาวหน่อยหนึ่งนะครับ สวย รถสวยไม่มีแล้วรถเนี่ยมีมีคันเดียวในเว็บแล้ว เพราะว่ารถแวนหายากมากแล้วนะ คันนี้ยังไม่ขายนะ ขายให้ดูเฉยๆ <laughs> นะครับ เดี๋ยวมีแล้วจะบอกประมาณหกแสนคันที่แล้วขายไปหกแสนแปดนะครับ คิว สาม คิว สาม ยังขายอยู่นะครับ ปีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะจ๊ะ ขายอยู่ร้าน ร้านหนึ่ง ร้านหนึ่งห้าพอไป รถสามหมื่น ล้านหนึ่งห้า นะ มาดูกันได้ มาดูกันได้ สวย นะอันนี้ก็นะ บี ที ห้าสิบ เอามา update stock นะครับ รถเข้ารถออกเยอะเหมือนกันนะช่วงนี้นะครับ นี่สีขาว เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวไปแล้ว <laughs> ถ่ายดูเฉย <laughs> นะ มาด้า มาด้า บี ที ห้าสิบ Pro Thunder เอ้ย Pro Auto สี่เก้าสี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า วีคอร์ดำแปดสองนะครับ ออโต้ ไททันพัทแต่ว่ามีสีเทาดำอีกคันหนึ่งหกเก้าเก้าเหมือนกัน มาดูกันได้ ไททันห้าสิบห้านะครับ ห้าแสนห้าอันนี้หกแสนห้านะครับ ปรับราคาลงมาหมื่นหนึ่งหกแสนห้านะไฮแลนเดอร์ออโต้นะครับ ไททันแอตลีทห้าเก้าเก้าออโต้นะ อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวปรับลงให้หมื่นหนึ่งนะเหลือสองเจ็ดพอเนี่ยนะครับ ปรับลงให้หมื่นหนึ่งได้เลยนะ อีคอร์สเหมือนกันหกเก้าเก้าวีคอร์สเบนซ์เบนซ์เบนซ์ เอส แอล เค นะครับล้านเก้าหมื่นสวยๆ ยาริสหนึ่งเจ็ดเก้าเท่านั้น ยาริสหนึ่งเจ็ดเก้า เอ็กซ์ วี ห้าเก้าเก้า เป็นตัว ไอ นะ เป็นกุญแจบิดสตาร์ทปกตินะครับ คันนี้มีจองแล้ว สีเทาแลมโบ <laughs> ไม่ใช่ สีกากีนะครับ แต่มัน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 ใส่เทาอีกนิดนึงเป็นแลมโบแล้วเนี่ย <laughs> นะ แต่ว่ามีสีดำสีเทาดำอีกนะ ใครสนใจมาดูกันได้นะครับ ผมมีเป็นโหล <laughs> มีเป็นเข่งนะครับห้าเก้าเก้านะครับ ตอนนี้ต่อหน่อยได้อยู่นะ ช่วงนี้โปรอาจจะลดสักให้สักหมื่นหนึ่งนะครับ เหลือห้าห้าแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะ มาดูกันได้ Fortuner โอ้โห Fortuner นี่ขายเท่าทุนแล้วเนี่ยเก้าเก้าเก้าครับ ถูกสุดในเว็บ ขับสี่ ออโต้โฟนะครับ ขับสี่โฟนะครับ Sigma โฟ สองจุดแปด มีสีเทาดำกับสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีหน้าแชมป์อีกคันหนึ่งนะ อ้าวมาแล้วนี่ไง Triton Plus คันนี้ว่างอยู่ไม่ติดจองนะครับไม่ติดไฟแนนซ์ไม่ติดจองอะไรทั้งสิ้นเทาดำหกเก้าเก้าสวยๆล้อสวยด้วยล้อยางใหม่นะจ๊ะ ล้อยางสี่หมื่นแล้วคิ้วล้ออีก แปดพันโอ้โห ของแถมจุกๆนะครับคันนี้ขับสี่ไททันมีคันเดียวในเว็บ แปดเก้าเก้า มาคุยดีเดี๋ยวลดให้อีกสักหมื่นหนึ่งดีไหม <laughs> มาคุยเร็วๆก่อนสงกรานต์อ่า ขับสี่นิสสัน คันเดียวในเว็บนะครับชุดแต่งล้อใหม่ยางใหม่ ชุดแต่ง โอเวอร์แรน นะครับ ชุดแต่งโอเวอร์แรนครบ เห็นไหมเนี่ยหลายหมื่นนะเนี่ยชุดนี้หลายหมื่น ขายห้าเก้าเก้า มาเร็วๆเดี๋ยวลดให้อีกหมื่นหนึ่ง นะมาอาทิตย์นี้เดี๋ยวลดให้อีกหมื่นหนึ่ง อ้าว BlueTEC BlueTEC อี สามร้อย BlueTEC นะครับ เอ เอ็ม จี ท็อปสุดหลังคาแก้ว อันนี้เฮียเขาลดให้แสนหนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ ลดให้แสนหนึ่งเลยเหลือหนึ่งหนึ่งเก้า เท่านั้น มาเร็วๆเดี๋ยวลดให้ อาจจะลดให้อีกสักหมื่นหนึ่ง <laughs> นะครับ นี่คันนี้มาใหม่คันนี้มาใหม่ ขับสี่สีส้ม นะจ๊ะมาใหม่มาใหม่ โอ้โหเป็นไง มีสองขับสี่สองคันมีเรามีแต่เราที่มีนะครับ แปดเก้าเก้า เท่านั้น นะจ๊ะ เบนซ์เฮียยังอยู่ นาวาร่า คาลิเบอร์ สีเทา สวยๆนะครับ กล้องสามหกศูนย์นะคันนี้ นะขายอยู่ ห้าแสน ห้าหมื่นนะครับถูกๆตอนแรกว่าจะตั้งห้าห้าเก้านะตั้งห้าแสนห้าไปเลยเร้าใจ เบนซ์เบนซ์เบนซ์ ซี สามร้อย BlueTEC นะครับซันรูฟ เอ เอ็ม จี ตัวท็อปสุด นะครับ ล้านสามห้า นะ มีคันเดียวในเว็บ หายาก นะครับ หมดแล้วหมดเลย โปรตอนนะ แสนแปด มาก่อนสงกรานต์เดี๋ยวลดให้อีกหมื่นหนึ่ง เร็วๆด่วนๆซีวีเข้าใหม่ปีศูนย์หกนะครับ สวยแต่งพร้อมจัดทรงมาสวยเลยเห็นไหมแต่งพร้อมยางใหม่ออโต้นะ หนึ่งจุดแปด ที ออโต้ แต่งสวย นะครับ สวยกิฟนะครับนะอันนี้เปิดสตาร์ทเครื่องอยู่เห็นไหมเสียงแต่งไฟแต่งอะไรเรียบร้อยพร้อมซิ่ง นะครับจัดทรงมาสวยเลย มีคันเดียวด้วย นะครับรถเข้าใหม่เมื่อคืนโพสต์เน็ตไปโอ้โหคนทักมาเป็นร้อย ซีวิกนี่หายากมากนะครับล้อสวยแม็กใหม่ยางใหม่ นะครับ ปีศูนย์หกนะแต่ว่าเปลี่ยนไฟเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว มาดูกันได้มาดูกันได้ นะรถเข้าใหม่ Lexus Lexus โอ้โหรถเข้าใหม่เลย สวยเปล่า โอ้โหตัว ท็อปสุดเลยเนี่ย Lexus เข้าใหม่รถเข้าใหม่ นะครับ สี่สามศูนย์ นะครับใครอยากได้รถเพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวไปเก็บ ขัดสีเคลือบสีให้นะจ๊ะไม่ต้องห่วงสวยแน่นอนใครสนใจจองไว้ก่อนเดี๋ยวจัดการให้ นะครับสวยกิ๊บเห็นไหมดูภายในสวยอยู่เห็นไหม โอเคไปต่อต่อต่อ โคโรล่า ตัวแรกอันติดตัวแรกนะครับเฮียเขาบอกว่าขายอยู่เจ็ดเก้าออโต้ด้วยนะ หนึ่งจุดแปด นะครับ ทีด้าแสนสอง มันจัดเลยด่วนๆแสนสอง นะครับ เบนซ์วีโต้โอ้โหของช่วงนี้ของมาเยอะเต็มเต็มเต็นท์ไปหมดนะครับเบนซ์วีโต้ก็มี นะครับขายไม่แพง add ไลน์มา ถามราคาได้เลย ป้ายได้ด้วยป้ายหนึ่งเก้าหนึ่งแปดแปดรถเข้าใหม่นะคันเนี้ย นะครับเข้าใหม่ แต่ว่าจัดโปรโมชั่นรับสงกรานต์ไปเลยนะ ถูกถูกถูกนะครับ add ไลน์มาถามราคาได้นะผมก็ยังไม่รู้ราคาเลย <laughs> รถเข้าใหม่เพิ่งมานะครับ คันนี้ยังอยู่ นะครับ Isuzu D-Max นะครับออโต้นะ สามพัน ออโต้ยังอยู่ มาดูกันได้ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม ห้าแสนสามเท่านั้นถูกถูกดีเซลนะคันนี้ ดีเซลออโต้เบนซ์เบนซ์หนึ่งเก้าเก้า โอ้เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเหนื่อย เดี๋ยวพักก่อนพักก่อน หนึ่งเก้าเก้านะครับ นี่หนึ่งเก้าเก้าเหมือนกันตัวนี้ราคาขึ้นหมดแล้วตัว ตัวนี้ราคาขึ้นหมดแล้วนะครับแพงแล้ว นะครับเขาเริ่มสะสมมาหมดแล้ว S Class S Class หนึ่งเก้าเก้าเหมือนกัน <laughs> อันนี้ปีประมาณเก้าสี่นะรถ นะครับสวยมาดูกันได้ประตูธรรมดานะ ไม่ใช่ประตูดูดนะ แต่ว่าเครื่องเกียร์ดีหมดนะครับ มาดูกันได้นะจ๊ะ แกนเวียเฮียบอกลดเหลือแค่สองแสนสามเท่านั้น ลดลงมา สามหมื่นจากสองห้าเก้าเป็นสองแสนสามจบจบไป ซี สองร้อยคันนี้ขายถูกอยู่แล้วนะสี่แปดแปด Fortuner อันนี้ขายอยู่ประมาณสี่เจ็ดเก้านะครับ เป็น ตัวดีเป็นตัวเบนซิน นะจ๊ะ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ เป็น Camry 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 ขายสามแสนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ปีใหม่ด้วยปี ปีประมาณ หนึ่งศูนย์อะปีหนึ่งศูนย์นะนะครับ สอง เป็นตัวเครื่องเบนซินนะ จำรุ่นไม่ได้นะไปดูข้างหลัง <laughs> รถสองร้อยคันนะครับเยอะเยอะสองจุดศูนย์ จี นะครับ เบนซินล้วนขายแค่ สามแสนหนึ่งเท่านั้นนะครับ นี่คันนี้แต่งสวย นะครับ เบนซินนะ ปี หนึ่งหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองประมาณเนี้ย ล้อสวยด้วยล้อตัวใหม่นะครับล้อ ของตัวใหม่มาใส่ นะจ๊ะสวยเลย ที อาร์ ดี แต่งมาสวยกิฟแต่งเป็นแสนแล้วเนี่ย ล้อยาง นะครับ ชุดแต่งเป็นแสนนะ ขายอยู่ประมาณสี่เจ็ดเก้าอ่ะถูกถูกถูกมาดูกันได้นะออโต้นะสองจุดเจ็ดออโต้นะครับ สองจุดเจ็ดออโต้ วีออสคันนี้สองแสนสี่นะเป็นตัวสิ่งสอง minor change ก่อนเปลี่ยนโฉม นะครับสองแสนสี่เท่านั้น นะครับไม่น้อย ตัวนี้ ขายอยู่สองแสนหนึ่ง นะครับอันติด สองแสนหนึ่งเท่านั้น ปีประมาณหนึ่งหนึ่ง สวยเลยเห็นไหม สีทอง หนึ่งจุดหก จี นะครับสวยเลย ออโต้นะจ๊ะ ปโยเอ็กซ์เพิร์ต ปโยเอ็กซ์เพิร์ตนะครับ ห้าเก้าเก้านะครับปีหนึ่งเจ็ด เปิดประตูด้วย ข้างในสวยเห็นไหมสวยกิ๊บเลยเห็นไหม นะมาดูกันได้มาดูกันได้ Expert Expert ทะเบียนได้ด้วย ตัวถังสวยกิ๊บไม่มีรอยเลยอะไม่มีรอยบุ๋มนะครับ ข่าวว่าไงข่าวโอ้โหเปิดให้ดูทุกอาทิตย์ ไม่มีใครสนใจเจ็ดหมื่นก็ขายแล้วปะลดไปหมื่นหนึ่งปะ นะ นะเฮียบอกลด ลดราคาไม่บอกกล่าว <laughs> แต่เจ็ดหมื่นขายเลยไปไปนะจบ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 ลดไปหมื่นหนึ่ง นะครับ ซีวิก ซีวิกคันนี้เขาเฮียเขาบอกขายอยู่ แสนห้าพันเอ้ยเออแสนห้าพันประมาณเนี้ย เอ้ย เออนะแสนห้าพัน นะครับ ซีวิกตัวนี้คนคนเล่น Honda ไม่รู้เป็นไร Honda ไปเร็วมากเลย นะครับ เนี่ยแจ๊สแจ๊สก็ไม่แพงนี่แสนกว่าบาท แต่เป็นไฟใหม่แล้วนะ เป็นไฟใหม่แล้วด้วยสิ แสนปลายมั้งเนี่ย เหมือนจะแสนปลายปลาย นะจ๊ะ ยาริส ตัว limited ด้วยนะครับอันนี้ก็แสนปลายประมาณแสนเก้าอ่ะประมาณเนี้ย นะจ๊ะ แสนเก้าแสนเก้า นะครับมีอยู่สองคัน อ้าวเฮ้ยมีอันนี้คันเหรอเนี่ย นะ เฮ้ยอันนี้มัน อันนี้รู้สึกจะเป็นตัวเก่านี่มันได้เชนนะเนี่ย มันได้เชนรู้สึกจะสองแสนกว่าแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะแสนเก้าอ่ะ คันนี้สองแสนกว่านะมาดูกันได้ ยาริสเราเยอะเบนซ์ คันนี้ เบนซ์คันนี้ ใครมองหารุ่นนี้อยู่มาดูได้ สองจุดหก E สี่ E สองสี่ศูนย์ สองจุดหก เบนซินนะจ๊ะมาดูกันได้ใครอยากใครชอบรุ่นนี้มาดูมาดู นะครับโฟกโฟกตู้ ขายดีขายดีนะเนี่ยรุ่นเนี้ยมาดูกันได้ ซิตี้ นี่ประมาณสองเก้าเก้ารุ่นเนี้ย นะครับน่าจะเป็นรุ่นท็อปนะเพราะว่าสปอยเลอร์เต็มอยู่ นะครับ สองสอง ประมาณสองแปดสองเจ็ดเก้าสองแปดเก้าเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับออโต้หนึ่งจุดห้า ยาริสยาริสสองแสนกว่า อ่า บี เอ็ม เข้าใหม่ บี เอ็ม เข้าใหม่ ซีรีส์ห้า เข้าใหม่นะจ๊ะ อ่าเฮ้ย มี E สามสิบด้วย มีเบนซ์ด้วยเบนซ์รุ่นนี้ก็น่าสนใจ วิโก้วิโก้ สองแสนเก้ามาดูกันได้วิโก้วิโก้ แจ๊สนะครับ Honda Freed Honda Freed สี่สี่เก้าสวยๆนะครับ มาดูกันได้สี่สี่เก้า มิวเซเว่นออโต้สามพันนะจ๊ะดีเซล สองเจ็ดเก้าสวยๆ สามเจ็ดเก้านะสวยๆนะจ๊ะคันนี้ นะครับสามเจ็ดเก้าเท่านั้น ชุดแต่งเพียบ นะใส่ลงใส่แหลกมาหมดแล้วนะ มาดูกันได้ เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม จี มาดูกันได้ Civic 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 มาดูกันหน่อยสี่สามราคาสี่สามเก้านะจ๊ะ แม็กสวย วีโตโยต้าวีสนะครับ สามแสนกว่า สวยๆวอลโว่สีแดงคันนี้เขาขายเท่าไหร่นะสี่ห้าเก้า ปีหนึ่งสามนี่โอเคไปละ นะครับ เบนซินเทอร์โบ สวยเลยใช่ไหมคันนี้ล้านหนึ่งเก้านะครับ มีคน มาดูเยอะนะคันนี้มีคนมาดูเยอะ อันนี้เบนซ์พี่เขาเบนซ์เฮียเขา มาดูพามาดู ซี อาร์ วี อันนี้สี่แสนกว่า นี่พามาดูคันนี้ นะอินโนวานะครับสวยๆมาดูกันได้ อินโนวา สวยๆ มาดูกันได้นะจ๊ะหกแปดเก้านะครับปีหนึ่งเจ็ด อ้าวคันนี้เฮียเขาลดราคาแล้วเหลือสามหมื่นแปด สตาร์ทเครื่องได้ปกติ ล็อกก่อนนะไม่ล็อกกันเนี่ย ขอล็อกอยู่ นะครับรถเกียร์ออโต้นะ ซี ดี เก้าพัน เครื่อง สองจุดสาม นะครับ เบนซินข้างในสวยเห็นไหมข้างในสวยอยู่ นะครับ สามหมื่นแปด จบจบไป มารีบเอากันนะครับ ก่อนสงกรานต์ แหมจุกแดง สวยเลย จอดหน้าเต็นท์ <laughs> เฮียเขาลดมาสามแสนหนึ่ง ลดมาสามหมื่นนะจากสามสี่เหลือสามหนึ่ง เอช อาร์ วี รถเข้าใหม่สวยกริบเลย นะครับสวยกริบเลยสีดำ ปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนี่ยแหละนะครับ สวยกริบเลยสีดำเป็นไงล่ะ นะครับของ ของฮอตฮอตเราก็มีนะไม่ใช่แบบ นะ เอช อาร์ วี ขายดีขายดีเนี่ย นะ เต็นท์ใหญ่ๆมีหมดเขาเก็บหมดเพราะว่าลูกค้าชอบ เอช อาร์ วี ราคาไม่แพง หุ่นสวย นะครับ ยอดนิยมนะครับ ขายอยู่ห้าแสนกว่าบาท ประมาณห้าสี่ประมาณเนี้ยห้าสี่ห้าห้าประมาณเนี้ยนะครับ รถสวย วิ่งน้อย ไมล์แสนหนึ่งแสนกว่า ไมล์แสนกว่านะครับ รถสวย เบนซ์เบนซ์เบนซ์อันนี้ลดมาหมื่นหนึ่งเหลือเก้าแปดเก้านะครับ สวย เดิมๆพร้อมใช้นะครับ คันนี้ก็สองแสนกว่าบาทสองแสนสี่นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะจ๊ะ แต่มีคนมาดูเยอะ <laughs> อยู่เหมือนกัน บี เอ็ม สี่เก้าเก้า ว่ายังไงกันเนี่ย รถเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุเลยนะ รถเดิมบางทั้งคันครับสามหนึ่งแปด ไอ วอลโว่วอลโว่คันนี้เท่าไหร่หกแสนแปดป่ะนะครับ สวย แจ๊ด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 สองแปดเก้าวีโก้วีโก้วีโก้นะครับสี่ประตู เกียร์ธรรมดายังอยู่สามพันเกียร์ธรรมดานะ มาดูกันได้ ดีเซลนะครับ ดีเซล ดีเซล อ่ะเอ่ออันติสอันติสถูกถูกคันนี้สามแสนกว่า ติดต่อมาได้นะครับ สวยๆ เดิมๆ บางๆ นะครับ น่าใช้พร้อมใช้เลยเกียร์ออโต้เหมือนกันนะ ขายขายถูกด้วย สามปลายๆนะ ขายถูกนะครับ มาดูกันได้นะจ๊ะ อันนี้ภายในนะเบาะไฟฟ้า สวยนะครับ นะครับ นี่ตัวท็อปนะ
รองท็อป
รองท็อปนะครับ ตัวรองท็อป
Push start
push start สวยงามนะครับ เอช อาร์ วี นะจ๊ะ มาดูกันได้ มาดูกันได้ ครับไงโอเค นะครับ ใช้ อี แปดห้า ได้ด้วยนะ มีกล้องถอยด้วยนะครับ กล้องถอยมีครบ นี่ถ่ายเครื่องให้ดูเลยนะครับ ห้องเครื่องสวย หน้าเดิมหมดเลยนะจ๊ะ อ่ารถสวยๆอย่างเงี้ยมาดูกัน ไม่แพงนะครับ